เช็ดเหงื่อให้นะ
ผมทำเองก็ได้ครับ
เรื่องแค่นี้เอง ไม่เห็นต้องเกรงใจกันเลย
แม่
ไงจ๊ะลูกชาย ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันนานเลยนะ ช่วงนี้ไปติดใจอยู่ที่บ้านหลังไหนล่ะ
ก็บ้านเรามีตั้งหลายหลังนี่ครับแม่ผมก็แค่เปลี่ยนที่นอนไปเรื่อยๆ ผมไม่ชอบอยู่เตียงเดิมซ้ำๆอะครับ แต่ผมอยู่หลังไหนก็ได้นะครับ ที่แม่ไม่อยู่
ทำไมยะฉันไปทำอะไรให้แก
ผมแค่กลัวว่าจะเดินเข้าบ้านมา แล้วก็เจอผู้ชายแปลกหน้าที่ไม่เคยซ้ำ เดินแกว่งไปแกว่งมาน่ะสิครับ
ทะลึ่ง
เอ๊ะ ทำไมมีเสื้อผู้ชาย
ไม่ต้องยุ่งนะ
นี่แม่ เรื่องป้ารุจาที่จะนัดคุณสิมาลาให้มาเจอผมอะว่ายังไงบ้าง
แหม พอเป็นเรื่องผู้หญิงคนนี้นี่แกก็รีบมาหาฉันทันทีเลยนะ แกชอบสิมาลาเขามากเลยเหรอ
เขาดูไม่ใช่ผู้หญิงง่ายๆ เหมือนคนอื่นที่ผมเคยเจออะ ผมชอบแบบเนี้ย ท้าทายดี
แล้วรู้ใช่ไหม ว่าเรามีคู่แข่งเป็นลูกชายของยายคุณพันพิษอ่ะ
คุณพันพิษเนี่ย เขาเป็นคุณแม่ชั้นหนึ่ง เขาไม่มีทางยกลูกชายของเขาให้กับผู้หญิงที่เขาไม่ได้เลือกหรอก
แกอย่าชะล่าใจไป สุรสิทธิ์นะดูเขาจะชอบสิมาลามากเลยนะ เขานัดดูตัวกันไปเรียบร้อยแล้วด้วยเพื่อนแกมัวแต่ชักช้าเนี่ยสุรสิทธิ์จะฆ่าไปกินนี่ยะ แล้วเห็นเขาว่า มีหนุ่มๆคนอื่น ที่เจอสิมาลาในงานวันเกิดของมาดามอ้วน แล้วก็ถูกใจสิมาลาเหมือนแกเป็นคู่แข่งอีกหลายคนเลยด้วย ป้ารุจาเล่าให้ฟังว่าหนุ่มๆในงานคืนนั้นนะ มองสิมาลากันทั้งงานเลยนะ ฉันว่าแกต้องรีบทำคะแนนได้แล้ว จากที่ฟังฟังมา สิมลาก็เป็นผู้หญิงที่น่าสนใจดีนะ ฐานะทางบ้านก็โอเค มีโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าส่งออกเป็นของตัวเอง แกบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ไม่ง่าย แปลว่าสิมลาก็ไม่ได้ทำท่าอยากได้เลยจากแกไม่ใช่หรอ ถ้าเป็นไปได้ ฉันก็อยากให้แกจริงจังกับผู้หญิงดีๆสักคน แกจะได้มีครอบครัวกับเขาสักที